ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นรางวัลแรกของพวกเราสองคนเลยเนาะที่<ม>ได้รับค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะที่ช่วยกันหนุนือ,อ,อทั้งแฟนๆแล้วก็อีตเตอร์แฟนค่ะก็ตื่นเต้นค่ะเป็นรางวัลแรกเลยรจริงๆสำหรับพวกเราแค่เข้าชิงก็ยากมนะากแล้วค่ะแต่พอวัออนนี้เราเราได้ชนะ แม่รู้สึกว่ามันมันไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยค่ะก็ดีใจมากเลยอยา,ากจะขอบคุณแฟนๆของพวกเราที่ผลักดันกันตั้งแต่ซีรีส์ออนจนซีรีส์จบไปอย่างคงดันพวกเราสุดทา่สุด<อ>าาค่ะจนวันนี้เราได้รางวัลแล้วก็ต้องขอบคุณเอ่อรักเขียนด้วยค่ะคุณแม่แมวเนาะที่ได้เขียนย้ายรักปักแข็งออกมาได้มัน,มนแบบสมบูรณ์แบบขนาด มีเาสักฟีดแบคหรือว่ากระแสของการรับจากที่เรารับจากที่แบบพอลตอนน้นก็เติมเต็มมากๆเลยค่ะก็มีทั้งมีตลกตลกของพวกเราอยู่ตลอดแล้วพอลเป็นแฟนให้การตอบรับดีมากค่ะแล้วก็มีแฟนๆเพิ่มขึ้นเยอะทั้งไทยแฟนแล้วก็อินเตอร์แฟนค่ะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ใหม่สําหรับพวกเราทั้งคู่มากๆค่ะแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นความสุข ก็ถือวรอม่เติบโตขึ้มาเรื่อในนาคตอย่างเงี้ยเรามีวามแผนว่ามีจริงๆในอนาคตมีวางแผนร่วมกันแต่อาจจะยังตอนนี้ไม่ได้ค่ะแค่เราติดตามเนาะก็บอกเลยว่าพี่มีจะทำให้เต็มที่ที่สุดหลังจ ว่าจะเร็วน่าจะเร็วมากใช่ไหมคะชิวเล็กจ๋อโอเคแล้วหลังจากีไปสเต็ปต่อไปของไปเรามองเอ่อสำหรับพวกเราเนี่ก็ก็อยากที่จะเติบโตค่ะเพื่้ตัวของเราทั้งสองคนค่ะแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ คิดว่าปีน a, a s <S okay. okay. ี้เราคงได้โตขึ้นมาค่ะแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็จงมีอะไรใหม่ๆที่เราได้ลองใช่ไหมคะทั้งเรื่องเพลงเรื่องซีรีส์เป็นมิสซิ่งอย่างเนี่ยนะใช่ค่ะก็เป็นอะไรใหม่ๆแล้วกันค่ะสำหรับพวกเราทั้งคู่ใช่ไหมคะก็ค่ะนี่เราก็เห็นแล้วกันค่ะก็ จบไปแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้าราที่ยูทูปาก็ฝากแฟนมิทติ้งค่ะอีก5ประเทศที่เหลือนะคะก็ใครถูกไปประเทศไหนก็ไปจอยกันได้นะคะบินต่างได้เลยค่ะอินดีต้องรับผู้คนจำนวนมากเลยนะใช่ค่ะแล้วก็ฝากผลุงานในอนาคตของเราสองคนด้วยค่ะก็ในส่งทางการติดตามของที่ของเราสองคนเนาะค่ะขอบคุณค่ะ